เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อนะครับคันนี้รถปี 2008 ครับสวยกิ๊บ เครื่องเกียร์ดีบอดี้เดิมๆบางๆสีสันเงาฉ่ำ กับราคาเพียง 37,000 บาทนั่นเองครับเที่ยวกันหล่อๆนะครับ 37,000 บาทรถสภาพดี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะฟูๆไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดแผงประตูสมบูรณ์ สวยครบคุ้มครับ 37,000 บาทเท่านั้นเองฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆถูกๆเครื่องดีเกียร์ดีครับเกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์แอร์เย็นเพลงเพราะ พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ยางอะไหล่อุปกรณ์ก็มีให้ครบตัวอ่างรอยพับยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ของเครื่องเดิมๆครับอาจจะมีเปื้อนฝุ่นกันบ้างเอาล้างหน่อยก็สวย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ